ดูดวงแตงโมนิดา มีหลายท่านสอบถามมาว่าให้อาจารย์ลองวิจารณ์ดวงของคุณแตงโมนิดาให้ฟังหน่อย แต่อาจารย์ก็ปฏิเสธไปหลายครั้ง เพราะไม่อยากไปเกี่ยวข้องกับวงการดาราและการเมือง เรานั้นเป็นศิษย์มีอาจารย์ เก็บรักษาวิชาโหรไว้เพื่อจรรโลงพระศาสนา และชี้แนะทิศทางชีวิตที่ดีที่สุดให้ผู้คน ให้เขาแก้ปัญหากรรมของเขาเอง ด้วยสติปัญญาและการปล่อยวางทางใจ แต่บังเอิญฉุกคิดขึ้นมาได้ถึงพระสูตรหนึ่งของตถาคตกล่าวว่าให้มีมรณานุสติอยู่เนืองๆ คือภาวนาอยู่ข้างใน เอาจิตสนใจใส่ใจอยู่แต่กับความตายสม่ำเสมอ มองเห็นความตายว่าจริงแท้ ต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเราแน่นอน ความไม่ยึดติดในร่างกายนี้ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ เมื่อภายนอกก็ไม่ยึด อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดภายในก็ไม่ยึด จะเข้าสู่ความไร้ตัวไร้ตนไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นแหละสักกายทิฏฐิของเราจะหมดไป ความมีตัวตนอีโก้ของเราจะหมดไป เมื่อสังโยชน์ตัวแรกวางได้ก็เข้าสู่ความไร้ตัวไร้ตน ตรงนี้ตถาคตยืนยันว่าเข้าสู่ความเป็นโสดาบันแล้ว ไร่มาเสียยาวขอกลับเข้าสู่เรื่องวิจารณ์ดวงของคุณแตงโมนิดากันต่อ มนุษย์เราเข้าใจกันว่าเขาจากไปด้วยเวลาอันไม่ควร เราเข้าใจกันว่าเวลาอันควรของมนุษย์ต้อง 60 ปี 80 ปี หรือ 100 ปี แต่เราลืมความจริงข้อหนึ่งว่าเวลาอันควรของชีวิตมนุษย์นั้นคือเวลาเท่าที่แต่ละคนได้มีอยู่ในขณะนั้น แม้แต่ตัวอาจารย์เองก็เหมือนกัน ตายไปพรุ่งนี้ เวลาอันควรจริงๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ แต่หากเราย้อนกลับไปว่าช่วงเวลาตั้งแต่จำความได้จนมาถึงวันนี้ เราใช้เวลาในชีวิตให้เป็นไปเพื่อเป้าหมายอันแท้จริงที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือเปล่า เพราะโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากนักหนา ตถาคตใช้นิ้วเขี่ยดินขึ้นมาและเปรียบเทียบว่าเศษดินที่ติดอยู่ปลายเล็บนี้คือโอกาสที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ในขณะที่ดินทั้งผืนโลกนี้คือผู้ที่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัย และโอกาสยากยิ่งกว่าเดิมอีกที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชีวิตนี้แล้วจะได้เกิดกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้ง ซึ่งมีปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บนี่แหละ มนุษย์ส่วนใหญ่ตายไปจากชีวิตนี้แล้ว เท่ากับดินทั้งผืนปฐพีนี้แหละ ที่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัย เสียมากกว่าโดยแท้ ดังนั้นเป้าหมายอันแท้จริงของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วคือ กระทำกิจในภายในนี้เพื่อไม่ให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัยอีก หรือได้เกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ไม่เกิน7ครั้ง จะยุติการเวียนว่ายของตนได้สมบูรณ์ อาจารย์ร่ายยาวให้ฟังเพื่อให้เราเห็นความจริงของชีวิตว่าบุคคลที่พูดถูกต้องตรงจริงตลอดกาลนั้น ท่านกล่าวไว้แบบนี้ หากเชื่อท่านชีวิตข้างหน้าก็ไม่ไปสู่การตกต่ำได้อีกแล้ว นั่นคือการเร่งความเพียรในการปล่อยวางทางใจ แล้วจะรู้แจ้งเห็นจริงได้ด้วยตัวท่านเอง สรุปคือเป้าหมายของการวิจารณ์ดวงคุณแตงโมนิดาในครั้งนี้ เพื่อชี้ให้เห็นว่าเวลาอันควรของการมีชีวิตอยู่นั้น ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น พรุ่งนี้ตื่นมายังมีลมหายใจต่อ วันนั้นคือเวลาอันควรอีกวัน ได้แค่นั้น ตามนั้น มนุษย์โลกนั้นสามารถตายในท่ามกลางระหว่างได้ ตถาคตหมายความว่า ถ้าแม้นว่าอายุไขเราจะมีถึง 60 ปี 80 ปี 100 ปี แต่หากวิถีชีวิตตั้งอยู่บนความประมาท ไม่เร่งความเพียรเพื่อเข้าถึงเป้าหมายอันแท้จริง นั่นคือการหยุดการเวียนว่าย ก็จะสามารถเสียชีวิตได้ในทุกเวลา เช่นตัวของอาจารย์เอง มีความตายเป็นสรณะ วางใจ เตรียมใจพร้อมตายในทุกขณะของชีวิต ในภายในจึงเป็นอิสระ ไม่ติด ไม่ขัด ไม่ข้อง ไม่คา มีใจน้อมไปในคำตถาคตเป็นที่สุดนั่นเองเรามาเริ่มต้นการดูกรรมเก่าในพื้นดวงกันก่อน หลักกรรมเก่านั้นเข้าทับดาวศุกร์แบบสนิทองศา ตรงนี้เป็นตัวยืนยันเรื่องกรรมเก่าของคุณแตงโมนิดาว่ากรรมเก่าในเรื่องความรักจะตามมาให้เขาได้ชดใช้ในชีวิตนี้ ซึ่งดาวศุกร์นี้ก็เป็นดาวความรักของคุณแตงโมนิดาอยู่แล้วนั่นเอง และหลักกรรมเก่าส่งดาวพุธเข้านวางวรโคตรติดพิษครุฑตียางพฤหัส แสดงว่าดาวพฤหัสดวงนี้มีโทษแฝงมาด้วย ดาวพฤหัสมาจากภพกดุมภะและภพปุตตะ หมายความว่าในช่วงวัยต้นของชีวิตค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการเงิน ค่าใช้จ่ายไม่ค่อยเพียงพอ ปุตตะแปลว่าการเรียนการศึกษาก็จะได้รับไม่เต็มที่ เพิ่งได้มาเรียนเต็มที่เอาตอนวัยกลาง ปุตตะแปลว่าลูกด้วย ฉะนั้นการมีลูกของเขาจะมีปัญหาตามมาด้วยในอนาคต หลักกรรมเก่าเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าเนื้อในนั้นมีเสียอยู่ประมาณ 30% แต่เป็นกรรมเก่าที่ไม่มาก เพราะยังมีส่วนดีอีก 70% คือเรื่องการงานของเขา มีดังนี้คือ พุธเป็นดาวมนตรี จึงมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานมาก และมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุ อาทิตย์เป็นดาวจิตใจ ความคิดจิตใจจึงมุ่งมั่นอยู่แต่กับการงานมาก เพราะการงานเป็นเกียรติ เป็นศรี สร้างลาภผลเงินทองและความโด่งดังให้เธอ พออาทิตย์พุธกุมกันเป็นคู่วิชาการ คุณแตงโมนิดาจึงมีงานมาก และทำงานได้หลากหลายสไตล์ ทั้งงานแสดงและงานด้านวิชาการ แต่ตัวเธอเองก็มิอาจจะรู้ได้ว่าปลายทางของเรื่องการงานนั้นจะนำตนเองไปสู่ปัญหา อุปสรรค ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจในตอนหลัง เพราะว่าการงานนั้นส่งดาวอังคารมาถูกพิษเขี้ยวที่ลัคนา เป็นกรรมเก่าในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร คอยเบียดเบียน ทั้งที่เป็นคนและเป็นภาคทิพย์ที่เธอไม่เข้าใจ ตามดูกันไปจนสุดในเรื่องของกรรมเก่านี้ ปรากฏว่าส่งดาวอายุที่ติดพิษเขี้ยวเข้าฤกษ์เสีย แถมเล็งลัคนาแบบ 180 องศาเสียอีกด้วย สักวันการงานของเธอจะนำเธอเข้าสู่จุดลำบากในชีวิต หาตัวยืนยันตัวสุดท้ายคือ ดาวจันทร์เข้าตียังพิษเขี้ยว ไปเข้าสู่ฤกษ์เสียพิษนาคซ้ำเติมอีกทีในภพอริ ยืนยันได้ชัดเลยว่าเหตุการณ์จะเริ่มต้นในงานนั้นแหละ จะนำพาวิถีชีวิตของคุณแตงโมนิดาไปสู่ความยากลำบาก มีปัญหาหนักเข้าสักวันในตอนท้ายนั่นเอง อาจารย์พิจารณาเรื่องกรรมเก่าร่ายยาวมา เพื่อหาจุดหมายปลายทางว่ากรรมเก่าของเขานั้นจะนำพาชีวิตมาสู่ปลายทางเช่นนี้ ซึ่งหากเราใช้หลักโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐาน จะมองไม่เห็นวิถีกรรมของคุณแตงโมนิดาในครั้งนี้เลยแต่ในหลักโหราศาสตร์ไทยโบราณนั้น สามารถตามไปดูจนสุดปลายทางได้ และผลก็ออกมาให้เราเห็นตามหน้าสื่อต่างๆนั่นเอง ต่อไปเรามาพิจารณากันที่ลัคนา เป็นเรื่องตัวตนของคุณแตงโมนิดา เป็นการดำเนินไปแห่งชีวิตของเขา ปรากฏว่าลัคนาของเขามี 9 องศา 31 ลิบดา ที่ราศีพิจิก ส่งดาวพุธเข้าพบการงาน เหมือนที่วิจารณ์มาก่อนหน้านี้ว่าชีวิตจิตใจของเขามุ่งอยู่แต่กับการงาน และปลายทางของการงานนั้นไปตกภพอริติดพิษ จะเกิดปัญหาอุปสรรคกับชีวิตของเขาในตอนท้ายแน่นอน ต่อไปมาพิจารณากันที่หลักวาสนา ตกอยู่ที่ภพลาภะเป็น 11 แก่ลัคนา ส่งผลคุณใหญ่แก่ชะตาชีวิตของคุณแตงโมนิดา จะมีลาภผลเงินทอง และความสำเร็จในชีวิตมาก แต่เป็นเฉพาะช่วงต้นของชีวิต แต่ในตอนท้ายนั้น หลักวาสนาเข้าสู่ฤกษ์เสีย ติดพิษ ชีวิตจะเข้าสู่ความยากลำบาก มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาผจญแน่นอนต่อไปมาพิจารณากันจุดสุดท้ายนั่นคือบุญเก่า เราดูบุญเก่าเพื่อหาว่าจะมีผลเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี นำพาวิถีชีวิตของเขาให้รอดพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้หรือไม่ เพราะหลักอื่นๆก่อนหน้านั้น มองแบบละเอียดอย่างไรก็ดีในตอนต้นและร้ายในตอนปลาย เอาหลักบุญเก่ามาตัดสินกันเลยดีกว่า ผลปรากฏว่าหลักบุญเก่านั้นอยู่เป็น8แก่ลัคนา ตกภพอริจึงให้โทษ เข้าสู่ฤกษ์เสียติดพิษ ส่งดาวอังคารเจ้าการให้โทษนั้นมาเข้าสมโนฤกษ์ติดพิษเขี้ยว ดาวอังคารดวงนี้ทับลัคนา ส่งดาวราหู ซึ่งเป็นเชื้อพิษเขี้ยวแฝงอยู่แล้ว ไปเข้าโจโรฤกษ์เป็นฤกษ์เสีย แถมราหูเล็งกลับมายังอังคารเกือบ180 องศา ให้โทษชัดเจน ประกอบกับมฤตยูโคจรมนตอนเกิด เกือบจะทับลัคนาเต็มที่ ห่างกันแค่ไม่กี่องศา มฤตยูโคจรหมุนวนตอนคุณแตงโมนิดาเกิด ขยี้ดาวศุกร์อันเป็นดาวความรักของเขาอยู่ในพื้นดวง จึงสรุปเรื่องบุญเก่าได้ว่า เจ้ากรรมนายเวรตามมาเอาคืนเยอะทั้งที่เป็นภาคทิพย์ซึ่งเธอไม่อาจเข้าใจได้ สมโนฤกษ์ตรียางพิษเขี้ยวนั้นเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรโดยตรง ซึ่งเมื่อถึงยามชีวิตขาลง เขาก็จะเอาคืน เอาคืนกับเจ้าตัวไม่ได้ ก็จะส่งกระแสความคิด กระแสอารมณ์ใส่มนุษย์ที่อยู่ใกล้ชิด ดลจิตดลใจให้มนุษย์กระทำหรือไม่กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้คุณแตงโมนิดาได้ชดใช้กรรมในอดีตชาติแก่เขาพอมาถึงตรงนี้อาจารย์มองไปในมิติไหน ดวงของคุณแตงโมนิดานั้นไม่มีดาวดวงไหนที่จะทำให้เขาเห็นทุกข์และเห็นกรรม และนำพาวิถีชีวิตเข้าสู่ธรรมขั้นการปล่อยวางทางใจได้ เพราะชีวิตจิตใจของเขามุ่งไปในมิติของความมี ความเป็น เกียรติและชื่อเสียงในทางโลก จึงไม่สามารถเข้าใจกรรมของตัวเองได้ หรืออาจไม่เชื่อเสียด้วยซ้ำ และปิดช่องทางเรื่องการฝึกจิต การปล่อยวาง สมาธิเหล่านี้ไปเลย เพราะบุญเก่าของเขาหมดแล้วจริงๆ เขาไม่ได้ทำเพิ่ม บุญอันแท้จริงนั่นคืออานุภาพของจิตที่ฝึกมาดีแล้ว เจ้ากรรมนายเวรภาคทิพย์ก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย เมื่อเขาไม่ได้ทำ การให้อภัยกรรมกันจึงไม่เกิด การสร้างบุญใหม่ต่อกุศลจิตใหม่ เป็นอานุภาพใหม่ๆ ไปในชีวิตหน้าเขาก็ไม่ได้ทำ พอถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรภาคทิพย์ก็รุมเอาคืนเขา กรรมย่อมยุติธรรมเสมอ หากเรามองในมิติแค่ชีวิตที่เราจะมองว่าไม่ยุติธรรม แต่หากว่าเราสาวย้อนภพย้อนชาติไปดูได้ เราก็จะเข้าใจประโยคนี้จริงๆว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจริงๆ คุณแตงโมนิดานั้นยังมีเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคนด้วย เพราะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวกาลี ย้อนกลับไปหาที่มาของดาวเสาร์ปรากฏว่าเป็นเจ้าเรือนอยู่สองที่คือ เป็นเจ้าเรือนภพพันธุและเจ้าเรือนภพสหัชชะ เมื่อดาวกาลีเป็นเจ้าเรือนภพพันธุ ก็ทำให้คุณแตงโมนิดาไม่ค่อยถูกกับญาติ เดือดร้อนเพราะพี่น้อง หรือชีวิตวัยต้นลำบากยากจน หรือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง เมื่อดาวกาลีเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะ ก็ทำให้คุณแตงโมนิดานั้นมีเพื่อนไม่ดี เพื่อนดีต่อหน้าคิดคดอยู่ข้างหลัง การเดินทางสัญจรใดๆในระยะทางใกล้ๆก็มักมีปัญหาอุปสรรคคราวนี้เมื่อเพื่อนเป็นกาลี ดาวเสาร์ดวงนี้เข้าเทวีฤกษ์แต่ก็เข้านวางกาลีซ้ำเข้าไปอีก ติดพิษครุฑ ดาวเสาร์ในภพวินาศส่งดาวราหูอีกดวงที่ติดพิษไปเข้าสู่โจรฤกษ์ซ้ำ ยืนยันว่าเพื่อนสนิทคนใกล้ตัวอย่าไว้ใจมาก เป็นอันตรายมาถึงตน แล้วดาวราหูนี้เล็งดาวอังคาร ซึ่งเป็นหลักบุญและวาสนา ส่งมาเสียกุมลัคนา เล็งกันเกือบ180 องศา แถมลัคนา อังคาร มฤตยู กุมกันในราศีธาตุน้ำ แถมด้วยดาวบาปพระเคราะห์ดักหน้าดักหลัง ดวงลักษณะนี้จะประสบอุบัติเหตุ มีเพศภัยใหญ่ในชีวิต หรือคิดสั้นได้ เพราะดาวเสาร์กาลีดักอยู่ข้างหลัง เป็นเพื่อน เป็นคนสนิทที่ใกล้ชิดตัว ดาวราหูเล็งมายังลัคนา ส่งผลบั่นทอนชะตาชีวิตอยู่เสมอๆ ดาวอังคารมีองศานำหน้าลัคนา จึงเท่ากับดักทำร้ายอยู่ข้างหน้า ดาวมฤตยูองศานำหน้าลัคนา แค่เพียงนิดเดียวเกือบทับลัคนาเสียด้วยซ้ำ จึงเข้าตามตำราหลักโหราศาสตร์ชั้นสูงได้ว่าจะประสบเหตุเพศภัยในชีวิตแน่นอนในอนาคตนั่นเอง ทั้งกรรมเก่าและบุญเก่านำพาตรียางพิษมาทับลัคนาและเล็งลัคนา คุณแตงโมนิดาจึงได้ชดใช้กรรมเก่าแก่เจ้ากรรมนายเวรภาคทิพย์และที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วใช้กรรมคืนเขาไปในน้ำนั่นเอง ขออโหสิกรรม ขออานุภาพผลบุญแห่งการปล่อยวาง ความไม่ติด ไม่ขัด ไม่ข้องไม่คา อานุภาพบุญใดๆที่อาจารย์มีมา ส่งให้คุณแตงโมนิดาเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาได้สักครั้งหนึ่งในอนาคตกาลเบื้องหน้าด้วยเทอญ